ชาวทั่วโลกสะพรึง เมื่อจีโน่กอล์ฟไทยบุกโชว์เหนือฟาดรัวๆจนล่าสุดแซงทุกประเทศ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอมเมนต์ต่างชาติ กระแสความโดดเด่นของจีโน่นักกอล์ฟชาวไทยที่หลายคนต่างพูดถึงกันอย่างบ้าคลั่งในโลกโซเชียลช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ได้กลายเป็นประเด็นที่ผู้คนทั่วโลกมองตาค้างในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จากเดิมที่เขาเป็นเพียงนักกอล์ฟคนหนึ่งในเอเชียที่ค่อยๆเก็บประสบการณ์สร้างผลงานทีละนิดจนกระทั่งวันหนึ่งฝีมือที่ผ่านการขัดเกลานานปีเหมือนระเบิดออกจากกรอบธรรมดา กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกแบบที่ไม่มีใครตั้งตัวได้ทัน บางประเทศถึงกับต้องออกข่าวเช้าข่าวเย็น บางรายการวิเคราะห์กัน2 ชั่วโมงเต็มบางคนถึงกับเขียนบทความเชิงเทคนิคเพื่อไขว่า เขาทำได้อย่างไร และทำไมเขาถึงแซงนักกอล์ฟระดับโลกทั้งหลายได้อย่างเกินคาด ชื่อของจีโน่ไม่เพียงเป็นเสียงฮือฮาในประเทศไทย แต่ยังกลายเป็นคำค้นยอดนิยมบนแพลตฟอร์มต่างประเทศ เหล่านักกีฬาดังนักวิจารณ์ผู้ออกแบบวงสวิงครูสอนกอล์ฟและแม้แต่แฟนๆที่ไม่เคยสนใจกีฬาประเภทนี้มาก่อน ต่างพากันเข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของเขาอย่างหนาแน่น คลิปหนึ่งที่เขาตีไดรฟ์พุ่งตรงเป็นเส้นแสง พร้อมเสียงสโลโมชั่นของลูกกอล์ฟที่พุ่งไปเหมือนจรวด มีคนเข้าชมกว่า 40 ล้านครั้งในสัปดาห์เดียวความแม่นยำของเขาถึงขั้นทำให้บางคนคอมเมนต์ว่า นี่มันไม่ใช่มนุษย์แล้ว และถ้ากอล์ฟเป็นเกมในคอมจีโน่คือตัวละครที่ค่า stat เต็มทุกช่องแน่ๆ ความเหนือชั้นของจีโน่ไม่ได้เกิดจากพละกำลังเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการควบคุมที่นิ่งนวลขั้นเทพ ซึ่งต่างชาติหลายคนออกปากว่า เขาไม่เพียงตีแรงแต่ตีอย่างมีศิลปะ เรียกได้ว่าลูกกอล์ฟแต่ละลูกเหมือนถูกวาดลวดลายอยู่บนท้องฟ้า วงสวิงของเขานั้นลื่นไหลและมีเอกลักษณ์จนผู้เชี่ยวชาญต้องนำไปวิเคราะห์สโลโมชั่น เผยให้เห็นว่ามีจังหวะที่สมบูรณ์แบบ ทั้งมุมการเปิดหน้าไม้การส่งแรงจากสะโพกการคุมจังหวะข้อศอก และการ follow through ที่ทำให้การตีแต่ละครั้งดูสมบูรณ์จนยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นจริงด้วยมือของมนุษย์คนเดียว ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกถึงขั้นอึ้งไม่แพ้กันคือสภาวะจิตใจของจีโน่ที่นิ่งเป็นหิน แม้ต้องแข่งขันในสนามใหญ่จอเล็กขนาดยักษ์ฉากหลังเต็มไปด้วยเสียงโห่เสียงเชียร์เสียงกดดันจากคนดูเป็นพันเป็นหมื่น แต่เขากลับยืนอย่างมั่นคงราวกับทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิทเหมือนอยู่ในห้องส่วนตัว นี่เองเป็นสิ่งที่แฟนต่างชาติหลายคนพูดตรงกันว่า จีโน่มีจิตใจแบบนักฆ่าในร่างนักกีฬา หมายถึงเขาสามารถตัดอารมณ์ทิ้งทั้งหมดและโฟกัสกับช็อตตรงหน้าได้อย่างเฉียบคม ความนิ่งของเขายิ่งทำให้ทุกครั้งที่เขาก้าวขึ้นตี กล้องจับเขาผู้บรรยายเงียบลงแล้วผู้ชมแทบลืมหายใจเพราะทุกคนต่างรู้สึกว่าช็อตนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ และเกือบทุกครั้งก็เป็นจริงตามนั้น เมื่อเรื่องราวของเขาแพร่กระจายไปในโลกออนไลน์ ความเห็นจากต่างชาติหลั่งไหลไม่หยุด หลายประเทศที่เคยเชื่อมั่นว่านักกอล์ฟตัวท็อปของพวกเขาเป็นที่สุดของโลก ต่างต้องยอมรับแบบไม่เต็มใจว่าจีโน่เหนือกว่าในหลายด้าน โดยเฉพาะความเสถียรในการตีระยะไกลและช็อตเกมที่แม่นยำจนคนดูบางรายบอกว่า นี่มันเป็นมายากลหรืออะไรสักอย่าง ชาวต่างชาติมากมายเริ่มโพสต์คลิป reaction ดูช็อตของจีโน่แล้วร้องโอ้โหไม่หยุด บางคนถึงกับเรียกเขาว่า The Thai Phenomenon หรือปรากฏการณ์จากไทย อย่างเป็นทางการ บางประเทศถึงกับตั้งคำถามว่าไทยทำอย่างไรถึงมีนักกอล์ฟที่สามารถโผล่มาแบบก้าวกระโดดเช่นนี้ได้ ทั้งที่โครงสร้างพื้นฐานของกอล์ฟอาจไม่ได้ใหญ่โตเท่าชาติยักษ์ใหญ่ แต่คนไทยกลับมีความมุ่งมั่นฝึกซ้อมหนักและมีพรสวรรค์แบบที่คนทั่วโลกต้องทึ่ง หลายสำนักข่าวจึงเริ่มรายงานความเคลื่อนไหวจากไทยมากขึ้น มีการสัมภาษณ์โค้ชทีมเทคนิคและคนรอบตัวของจีโน่เพื่อตามหาว่าอะไรคือสูตรลับเบื้องหลังการพัฒนาของเขา ซึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจคือ จีโน่ใช้การฝึกแบบผสมผสานทั้งทฤษฎี วิทยาศาสตร์กีฬาและความรู้สึกในสนามอย่างพอดีไม่ใช่พึ่งพาเพียงเทคโนโลยีราคาแพงแต่เพียงอย่างเดียว นี่เองที่ทำให้ฝีมือของเขาเบ่งบานออกมาในจังหวะที่เหมาะสมพอดี กระแสของเขายิ่งแรงขึ้นเมื่อการแข่งขันล่าสุดถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลก และจีโน่ก็ตอกย้ำว่าเขาไม่ใช่กระแสชั่วคราวด้วยการฟาดคู่แข่งระดับตำนานรัวๆไม่มีเกรงใจจุดเด่นคือเขาไม่ใช่แค่ชนะแต่ชนะด้วยสกอร์ที่ทำให้คนดูต้องขยี้ตา บางแมตช์เขาทำเบอร์ดี้ติดกันหลายหลุมแบบที่ผู้บรรยายต้องถามซ้ำว่า นี่เรากำลังดูการแข่งจริงหรือดูไฮไลท์เรียงต่อกันอยู่ ความนิ่งของเขาตลอดการแข่งขันเหมือนเป็นไม้ตายที่ทำให้นักกอล์ฟระดับโลกหลายคนถึงกับกดดันจนผิดฟอร์ม เสียงลือเสียงเล่าอ้างยิ่งดังกระหึ่มไปทั่วเมื่อเขาขึ้นทำช็อตที่เรียกว่าช็อตสะเทือนโลก ในหลุมสำคัญที่มีระยะยาวและมีลมแรงระดับที่นักกอล์ฟทั่วโลกต้องระวังเป็นพิเศษ แต่จีโน่กลับตีออกไปอย่างมั่นใจ ลูกกอล์ฟพุ่งโค้งสวยงามไปตกในตำแหน่งที่เรียกได้ว่า ระดับเทพเจ้าเรือกวาง ผู้บรรยายต้องร้องออกมาว่า impossible เป็นไปไม่ได้ และผู้ชมทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือเสียงดังสนั่น พร้อมเสียงหวีดของแฟนๆที่ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้ บางคนถึงกับน้ำตาซึมเพราะรู้สึกว่าตัวเองได้เห็น ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ ต่อหน้าต่อตา เมื่อตัดกลับไปที่คอมเมนต์ของต่างชาติ ภาพก็ยิ่งชัดเจนว่าโลกทั้งใบกำลังจับตามองจีโน่แบบจริงจัง มีทั้งคอมเมนต์ชื่นชมร้องกรี๊ดหวีดแรงล้อเล่นบ้างดึงเข้ามุกบ้าง แต่ทุกอย่างรวมกันแล้วสะท้อนว่าจีโน่ได้กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนใหม่ในวงการกอล์ฟระดับโลกแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวอย่างคอมเมนต์ที่พบได้บ่อยเช่น ถ้าจีโน่ยังเล่นแบบนี้ต่อไปอีกไม่นานทุกสถิติของโลกต้องถูกเขียนใหม่หมดแน่ๆ นี่มันมนุษย์หรือ AI ที่หลุดมาจากอนาคตกันแน่ ผมเชียร์นักกอล์ฟประเทศตัวเองมาตลอด แต่ต้องยอมรับแบบไม่อายเลยว่าจีโน่ดีกว่า อยากให้เขามาเปิดคลาสสอนกอล์ฟที่ยุโรปบ้าง จะบินไปเรียนทันที นี่คือครั้งแรกที่กอล์ฟทำให้ผมตะโกนดังๆจนข้างบ้านตกใจ หลายประเทศเริ่มศึกษารูปแบบการเล่นของเขาอย่างละเอียด แม้กระทั่งสมาคมกอล์ฟในบางชาติได้ออกประกาศเตรียมสร้างโปรแกรมฝึกที่เน้นการผสมผสานเทคนิคแบบที่จีโน่ใช้ เพราะพวกเขาเชื่อว่ามาตรฐานใหม่ของกอล์ฟโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว และต้นแบบนั้นคือจีโน่จากประเทศไทย แม้กระแสจะพุ่งแรงแค่ไหนจีโน่กลับยังคงยิ้มเรียบง่ายตอบคำถามผู้สื่อข่าวแบบสุภาพพร้อมพูดว่าทุกความสำเร็จมาจากการทำงานหนักของตัวเองและทีม เขาไม่เคยพูดโอ้อวดแม้จะคว้าชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งนี้ยิ่งทำให้แฟนต่างชาติรักเขามากขึ้น เพราะไม่ใช่แค่เก่งแต่ยังมีความถ่อมตัวที่หาได้ยากในนักกีฬาระดับโลก ในมุมของแฟนไทยกระแสการเชียร์ก็แรงไม่แพ้กันหลายคนตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมาดูการแข่งขันสด หลายร้านอาหารและคาเฟ่เริ่มถ่ายทอดการแข่งขันของเขาแบบจริงจัง กีฬากอล์ฟที่เคยถูกมองว่าเป็นกีฬาของคนเฉพาะกลุ่ม กลายเป็นกระแสหลักที่คนทุกวัยสนใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เด็กๆหลายคนเริ่มขอผู้ปกครองไปเรียนกอล์ฟ โดยบอกว่าอยากเก่งเหมือนพี่จีโน่ นี่คืออิทธิพลโดยตรงของฮีโร่กีฬาที่หาได้ยากในยุคดิจิทัล ที่ความโด่งดังไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่สามารถกระจายไปทั่วโลกในพริบตา ขณะเดียวกันความโด่งดังของจีโน่ยังส่งผลให้แบรนด์กีฬาชั้นนำแข่งกันทาบทามให้เขาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ บางบริษัทเสนอข้อตกลงมูลค่ามหาศาลระดับที่นักกอล์ฟระดับตำนานอย่างต้องอึ้ง แต่จีโน่กลับบอกเพียงว่าเขาจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เหมาะสม ช่วยพัฒนาวงการกีฬาไทยและเป็นประโยชน์กับแฟนๆระยะยาวสิ่งนี้ยิ่งทำให้ทั้งคนในและนอกประเทศเคารพเขามากขึ้น เพราะเขาไม่ได้หลงไปกับชื่อเสียงที่พุ่งขึ้นแบบจรวด แม้จะมีเสียงวิจารณ์จากบางประเทศที่รู้สึกว่าจีโน่กำลังแย่งพื้นที่สื่อของนักกอล์ฟบ้านตัวเอง แต่สุดท้ายเสียงเหล่านั้นก็ถูกกลบด้วยผลงานในสนามที่ปฏิเสธไม่ได้ ความเก่งของเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคไม่ใช่ฟลุกแต่เป็นผลลัพธ์ของความทุ่มเทที่ยาวนาน บวกกับพรสวรรค์ที่โดดเด่นตั้งแต่ยังเด็ก ยิ่งเขาสร้างผลงานมากเท่าไรเสียงวิพากษ์ก็ยิ่งลดลงเรื่อยๆจนกลายเป็นการยอมรับแทน ปัจจุบันแทบไม่มีประเทศไหนไม่รู้จักจีโน่ ทุกการแข่งขันที่มีชื่อเขาปรากฏในลิสต์จำนวนผู้ชมพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติหลายเท่า บางสนามถึงกับถูกจองเต็มภายในไม่กี่นาทีเพียงเพราะคนอยากเห็นจีโน่ตีลูกจริงด้วยตาตัวเอง ผู้ประกาศข่าวกีฬาเรียกเขาว่า The Game Changer หรือผู้เปลี่ยนเกม เพราะเขาทำให้กีฬากอล์ฟที่เคยถูกมองว่าช้าและนิ่ง กลายเป็นกีฬาที่ลุ้นระทึกมีสีสันและชวนติดตามอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อพูดถึงคำถามสำคัญว่า อนาคตของจีโน่จะเป็นอย่างไรต่อไป หลายคนเชื่อว่าเขากำลังจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงกว่าเดิมอีกมาก บางคอมเมนต์ต่างชาติถึงกับพูดว่า เขาจะเป็นตำนานในยุคของเราแน่ๆ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่า หากจีโน่รักษามาตรฐานนี้ได้ต่อเนื่อง เขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ แถมยังอาจมีอิทธิพลต่อการออกแบบสนามกอล์ฟใหม่ในอนาคต เพราะสนามที่ใช้ปัจจุบันเริ่มเอาเขาไม่อยู่ แล้ว ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของคนคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากความรักในกีฬา ฝึกหนักในแบบที่หลายคนไม่เห็นและใช้เวลาพลังใจและความพยายามผลักดันตัวเองจนกลายเป็นดาวเด่นระดับโลก ความสำเร็จของจีโน่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนบุคคล แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย เชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจพอวันหนึ่งคุณก็อาจกลายเป็นปรากฏการณ์ในเส้นทางของคุณเองได้เช่นกันไม่ว่าจะวงการไหนก็ตาม และที่สำคัญที่สุดปรากฏการณ์ของจีโน่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองประเทศไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เป็นแหล่งกำเนิดของความสามารถระดับโลก เป็นดินแดนที่พร้อมสร้างนักกีฬาชั้นยอดขึ้นมาสั่นสะเทือนวงการกีฬาโลกได้ทุกเมื่อ ตราบใดที่ยังมีคนไทยที่ทุ่มเทและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค วันนี้ชื่อของจีโน่จึงไม่ใช่เพียงชื่อนักกอล์ฟ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ ของความฝันและของพลังที่ซ่อนอยู่ในคนธรรมดา หากเขาสามารถพุ่งทะยานขึ้นสู่ระดับโลกได้ คนไทยอีกนับล้านก็สามารถทำได้เช่นกัน จนถึงตอนนี้โลกกอล์ฟยังคงตามล่าหาคำตอบว่าขีดจำกัดของจีโน่อยู่ตรงไหนกันแน่ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยอมรับคือ เขาไม่ได้พุ่งขึ้นมาเพียงเพื่อโชว์แค่ช่วงสั้นๆ เขามาเพื่อยืนระยะมาเพื่อเขียนประวัติศาสตร์และมาเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า นี่คือยุคของไทย อย่างแท้จริง และทุกครั้งที่ชื่อของเขาถูกประกาศในสนาม ทุกครั้งที่กล้องจับภาพเขาขึ้นแท่นตี ทุกครั้งที่ฝีมือของเขาส่งลูกกอล์ฟลอยละลิ้วไปกลางท้องฟ้า ผู้ชมทั่วโลกก็ยังคงสะพรึง ด้วยความทึ่งด้วยความตื่นเต้นและด้วยความยอมรับว่าพวกเขากำลังได้เห็นบางอย่างที่หาไม่ได้ง่ายๆบนโลกใบนี้ ปรากฏการณ์จีโน่จึงยังไม่จบไม่ได้อยู่แค่ตอนนี้และไม่ใช่แค่กระแสแต่อาจกลายเป็นบทหนึ่งในประวัติศาสตร์กอล์ฟโลกที่ผู้คนจะพูดถึงไปอีกยาวนานเป็น10 ปีหรือมากกว่านั้น และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น